สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Terra Thai Siam ค่ะ วันนี้ทางช่องพาไปส่องการจัดอันดับเมนูอาหารของเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Taste Atlas กันค่ะ ก่อนไปรับชมด้วยกันฝากกดติดตามช่อง Terra Thai Siam ด้วยค่ะ เพื่อว่าท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจากทางช่อง Taste Atlas เป็นเว็บไซต์ชื่อดังเรื่องการจัดอันดับอาหารจานเด็ดค่ะ จานเด็ดจากไทยหลายเมนูได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆบนเว็บไซต์นะคะ แต่ก็มีเมนูอาหารยอดแย่ด้วยค่ะ ทางเว็บไซต์จัดเป็นหมวดหมู่ค่ะ เช่น หมวดอาหารเรียกน้ำย่อย หมวดน้ำจิ้ม หมวดเมนูทำจากไข่ เมนูเส้น เมนูข้าว นอกจากนั้นแต่ละเมนูยังมีการจัดอันดับแบบเมนูที่คนนิยม หรือเมนูที่คนโหวตให้คะแนนค่ะ ช่อง Terra Thai Siam เลือกเมนูที่คนนิยมนะคะ โดยถ้ามีจานเด็ดของไทยจานไหนติดอยู่ในอันดับ1ใน100ทางช่องหยิบมาบอกเล่าให้ฟังค่ะ เริ่มกันที่เมนูน้ำจิ้มนะคะ น้ำพริกติดอันดับ 5 แต่ Taste Atlas ไม่ได้บอกว่าเป็นน้ำพริกอะไร ภาพที่นำมาใช้ดูหน้าตาเหมือนน้ำพริกอ่องนะคะ น้ำจิ้มไก่ได้อันดับที่ 13 น้ำจิ้มแจ่วอันดับ 14 น้ำพริกข่าได้อันดับ 21 ค่ะ ทางเว็บไซต์ไม่มีรูปให้ดูแต่บอกว่าเป็นอาหารทางภาคเหนือ ไปชิมเมนูข้าวกันค่ะ มีจานเด็ดไทยจานเดียวในกลุ่มเมนูข้าว คือข้าวผัดค่ะ ติดอันดับ 68 เมนูไส้กรอกกันค่ะ ไส้กรอกอีสานติดอันดับ 38 และไส้อั่วอันดับ 46 เมนูจานเด็ดริมทางหรือที่ฝรั่งใช้คำว่าสตรีทฟู้ดผัดไทยได้รับความนิยมอันดับ 15 และส้มตำอันดับ 52 ค่ะ เมนูแพนเค้กขนมครกได้รับความนิยมอันดับ 43 โรตีสายไหมอันดับ 74 ขนมโตเกียวอันดับ 80 ค่ะ มาที่เมนูสลัดกันค่ะ ส้มตำยอดนิยมอันดับ 6 กรณียำวุ้นเส้นตลกมากเลยค่ะ ได้ 2 อันดับคือ 54 กับ 66 เพียงแค่สะกดคำต่างกันค่ะ คือสะกดด้วยนะคะเมนูนี้ยำนะคะ YUMWOONSEN ยำวุ้นเส้นสะกดแบบนี้นะคะ ได้รับความนิยมอันดับ 54 ส่วนที่ได้อันดับ 66 สะกดว่า YAMWUNSEN ค่ะ คืออันนี้นะคะที่ได้อันดับ 66 เมนูสลัดอีกจานของไทยค่ะ ยำไข่ดาวได้รับความนิยมที่ 64 อีกจานเด็ดในกลุ่มนี้ค่ะ ได้รับความนิยมในอันดับใกล้ๆกัน พลากุ้งค่ะ อันดับ 67 ส้มตำไข่เค็มได้รับความนิยมอันดับ 77 มาชิมเมนูซุปกันค่ะ ต้มยำอันดับ 13 ต้มข่าไก่อันดับ 24 เมนูต่อไปนี้น่าสนใจค่ะ เรียกว่าเมนูที่มีจานเล็กจานน้อยหรือเมนูพิธีกรรม เมี่ยงคำของเราได้อันดับที่ 16 ค่ะ ไปดูเมนูเกี๊ยวกันค่ะของไทยมีติดอันดับยอดนิยมอยู่ 1 เมนูค่ะ คือถุงทองได้อันดับที่ 77 เมนูแมลงของเราก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ติดอันดับด้วยค่ะ มดแดงได้อันดับที่ 12 ตามมดแดงมาติดๆในอันดับที่ 13 คือรถด่วนค่ะ ยอดนิยมอันดับ 18 คือแมลงทอด และตามมาในอันดับที่ 19 คือหนอนไหมทอดค่ะ เมนูข้าวต้มนะคะ โจ๊กแบบไทยๆได้รับความนิยมอันดับ 18 เมนูที่ใช้สำหรับปาดหรือทาบนขนมปังที่ฝรั่งเรียกว่าสเปรดของไทยก็มีติดอันดับค่ะ น้ำพริกเผาได้รับความนิยมอันดับที่ 44 ไปชิมเมนูไข่กันค่ะ ข้าวไข่เจียวกับพะโล้ได้รับความนิยมในอันดับไล่เลี่ยกัน ข้าวไข่เจียวยอดนิยมอันดับ 41 พะโล้อันดับ 42 เมนูไข่อีกจานที่ติดอันดับคือไข่ยัดไส้ค่ะ ได้อันดับ 57 ส่วนหอยทอดที่มีไข่เป็นส่วนประกอบได้รับความนิยมอันดับ 63 เมนูไข่ลูกเขยได้รับความนิยมอันดับ 71 ไปชิมเมนูสตูหรือว่าพวกแกง พวกน้ำซุปข้นนะคะ จานเด็ดจากไทยหลายจานติดอันดับในกลุ่มนี้ค่ะ 3 อันดับแรกเป็นจานเด็ดจากญี่ปุ่นอินเดียและสหรัฐอเมริกา ส่วนอันดับ 4 คือจานเด็ดจากไทยค่ะ ทางเว็บไซต์ใช้คำว่าไทยเคอรี่ที่แปลว่าแกงไทยนะคะ แกงแบบไทยๆ แต่ภาพที่นำมาใช้นี้เป็นภาพแกงส้มนะคะ ยังไงแกงส้มก็ไม่ใช่อาหารประเภทสตูนะคะ แสดงว่าคนนำภาพขึ้นอาจจะไม่รู้เรื่องอาหารไทยเลยค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปในภาพก็ยังคงเป็นแกงส้มค่ะ แต่มีชื่อแกงว่าแกงเผ็ด ส่วนคำอธิบายบอกว่าเป็นแกงเผ็ดที่มีกะทิเป็นส่วนประกอบด้วย แกงในภาพไม่น่าจะมีกะทิเป็นส่วนประกอบเลยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าหมายถึงแกงอะไรกันแน่ ถ้าให้เดาน่าจะหมายถึงแกงเผ็ดทั่วๆไปค่ะ นอกจากแกงเผ็ดที่ว่าแล้วนะคะ ยังมีแกงเขียวหวานได้อันดับที่ 16 แกงกะหรี่ที่ทาง Taste Atlas ใช้คำว่าแกงเหลืองได้อันดับที่ 19 ส่วนแกงแดงที่ทางเว็บไซต์หมายถึงแกงเผ็ดได้อันดับที่ 21 มัสมั่นได้อันดับที่ 26 แกงพะแนงได้รับความนิยมอันดับที่ 31 มาที่เมนูผักค่ะ มีจานเด็ดเพียงจานเดียวที่ติดนะคะ ก็คือผักบุ้งไฟแดงค่ะ ติดอันดับที่ 85 เมนูประเภทดิบค่ะ ซึ่งหมายถึงเมนูที่ใช้อาหารจิ้มหรือจุ่มลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติ จานเด็ด 3 อันดับแรกจากเมนูประเภทดิบคือฮูมูสจากเลบานอน ตามมาด้วยโกกาโมเล่จากเม็กซิโกและชัตนี่จากอินเดียค่ะ อร่อยทั้ง 3 เลยค่ะ แอดเคยลองทานแล้วก็ลองทำเองด้วย แต่ยังไงก็สู้น้ำพริกเผากับน้ำปลาหวานไม่ได้ค่ะ โดยน้ำพริกเผาได้อันดับที่ 89 ที่น่าสนใจคือแจ่วบองนะคะ อันดับที่ 98 ที่อยู่ในเมนูประเภทดิบ ทาง Taste Atlas จัดให้เป็นจานเด็ดของหลวงพระบางค่ะ น้ำปลาหวานจากไทยนะคะ จานเด็ดประเภทดิบอีกจานของไทยได้อันดับที่ 100 ค่ะ เมนูประเภทเส้นนะคะ มีจานเด็ดของไทยติด1ใน100อยู่หลายจาน ที่ได้รับความนิยมติด1ใน3ก็คือผัดไทยนะคะ ได้รับความนิยมอันดับ 3 ข้าวซอยได้รับความนิยมอันดับ 30 ก๋วยเตี๋ยวเรือได้อันดับ 67 เย็นตาโฟอันดับ 69 หมี่กรอบได้อันดับ 85 ผัดซีอิ๊วได้ที่ 88 ขนมจีนน้ำยาได้ที่ 96 และกุ้งอบวุ้นเส้นได้ที่ 98 เมนูประเภทของดองนะคะ มะม่วงดองของไทยติดอันดับที่ 40 ค่ะ ประเภทซอสปรุงรสนะคะ เครื่องแกงติดอันดับ 16 น้ำพริกอันดับ 47 ส่วนน้ำพริกเผาอันดับ 79 เครื่องแกงพะแนงได้รับความนิยมอันดับ 91 และน้ำจิ้มแจ่วอันดับ 92 เมนูประเภทผัดนะคะ มีจานเด็ดของไทยติด1ใน100หลายจานค่ะ ผัดไทยได้รับความนิยมอันดับ 1 ผัดกระเพราอันดับที่ 22 ผัดซีอิ๊วอันดับที่ 31 คั่วกลิ้งได้อันดับที่ 49 ผัดวุ้นเส้นได้ที่ 53 ผัดขี้เมาได้รับความนิยมอันดับ 62 ใกล้ๆกันในอันดับ 64 คือเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เมนูจานนี้อร่อยค่ะ กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยได้รับความนิยมอันดับ 90 ใกล้ๆกันค่ะ ผัดผักโขมได้ที่ 92 ปลาดุกผัดเผ็ดได้ที่ 93 ทาง Taste Atlas ยังคัดเลือกอาหารจานเด็ดของโลกออกมา 100 จานเด็ดนะคะ เป็นรางวัลให้ของปี 2023 ถึง 2024 โดยใช้กลไกหลายอย่างในการตรวจสอบค่ะว่าคนที่เข้ามาให้คะแนนนั้นเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่เป็นบอทหรือว่าเป็นหุ่นยนต์หรือว่าพวกที่เฮโลเข้ามาด้วยความเป็นชาตินิยมหรือว่าท้องถิ่นนิยม เพื่อโหวตให้อาหารชาติของตนค่ะ จานเด็ด100จานเด็ดเป็นการคัดเลือกจากทั้งหมด 10,927 จานเด็ดจากทั่วโลกค่ะ มีคนเข้าไปโหวต 395,205 เสียงค่ะ แต่ว่าทำถูกต้องกติกาเพียง 271,819 โหวตค่ะ จานเด็ดจากไทยติดอันดับท็อป 10 นะคะ มีอยู่ 3 เมนูด้วยกันค่ะ ผัดกระเพราได้อันดับ 3 ข้าวซอยได้อันดับ 6 และพะแนงได้อันดับ 10 ยังไม่หมดนะคะ ใน 100 จานเด็ดยังมีต้มข่าไก่เป็นจานเด็ดอันดับที่ 15 แกงมัสมั่นได้อันดับที่ 73 อาหารไทยยังได้รับการโหวตว่าเป็นอาหารยอดเยี่ยมอันดับ 17 ของโลกด้วยค่ะ เมืองและภูมิภาคที่ดีที่สุดด้านอาหาร กรุงเทพติดอันดับ 18 เชียงใหม่ติดอันดับ 62 ค่ะ มาดูการจัดอันดับเมนูยอดแย่1ใน100ของโลกของทาง Taste Atlas กันค่ะ นับจนถึงวันที่ 16 มีนาคม 2024 นะคะ มีผู้เข้ามาโหวตจัดอันดับ 433,877 โหวตค่ะ แต่มีเพียง 301,750 โหวตเท่านั้นค่ะที่ทางระบบถือว่าถูกต้องตามหลักการที่ตั้งไว้ Taste Atlas บอกว่าการจัดอันดับนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นบทสรุปในระดับโลกเกี่ยวกับอาหารจานนั้นๆนะคะ เป้าหมายของทางเว็บไซต์คือต้องการส่งเสริมอาหารจานเด็ดของแต่ละท้องถิ่นของแต่ละประเทศ ส่งเสริมความภาคภูมิใจในอาหารของชาติตนค่ะ และกระตุ้นความสนใจให้คนอยากลิ้มลองในเมนูที่ไม่เคยได้กินมาก่อน เมนูอาหารยอดแย่100อันดับมีจานเด็ดของไทยติดอยู่หลายรายการค่ะ อันดับแรกคือแกงไตปลานะคะ อันดับที่ 27 ข้าวคลุกกะปิค่ะ หอยทอดอยู่ในอันดับที่ 29 จิ้มจุ่มติดอันดับ 44 หมูน้ำตกอันดับ 73 อันดับ 75 คือผัดวุ้นเส้นค่ะ ถ้าวัดกันเฉพาะ 1 ใน100 จานเด็ดยอดแย่ระดับภูมิภาคเอเชียนะคะ มีเมนูจากไทยอีกหลายรายการที่เข้ารอบยอดแย่ของเอเชียด้วยค่ะ โดยการโหวตให้คะแนนยอดแย่ของรอบเอเชียนะคะ มีโหวตเข้าไปจำนวน 102,087 โหวตค่ะ แต่ถูกกติกาเพียง 72,262 โหวตค่ะ จานเด็ดยอดแย่ของเอเชียนะคะ แกงไตปลาค่ะ ข้าวคลุกกะปิได้อันดับ 8 ตามมาติดๆในอันดับ 9 เป็นหอยทอดค่ะ จิ้มจุ่มได้อันดับ 13 หมูน้ำตกได้อันดับที่ 19 และผัดวุ้นเส้นอันดับ 20 ค่ะ หนอนไหมทอดอันดับที่ 27 เมนูขนมหวานก็ถูกนำมารวมค่ะ สังขยาฟักทองอันดับ 32 ขนมตระกูลทองคือทองหยิบอันดับ 33 แกงส้มอันดับที่ 40 ค่ะ ขนมโตเกียวอันดับที่ 48 ยำไข่ดาวอันดับ 52 ขนมต้มกับผัดพริกได้อันดับใกล้เคียงกันค่ะ ขนมต้มได้อันดับ 68 ส่วนผัดพริก 69 คราวนี้มาไล่เลี่ยกัน 3 เมนูเลยค่ะ มะม่วงน้ำปลาหวาน 88 ฝอยทอง 89 เย็นตาโฟ 91 ข้าวเหนียวสังขยาอันดับ 98 และสุกี้อันดับ 99 ค่ะ จากเมนูอาหารไปเมนูของหวานยอดแย่100อันดับของโลกกันค่ะ โดยเป็นการโหวตจนถึงวันที่ 15 มีนาคม 2024 นะคะ มีผู้โหวต 87,584 โหวต แต่มีเพียง 4,984 โหวตที่ถูกต้องตามกฎกติกาที่ทางเว็บไซต์ตั้งไว้นะคะ มีขนมหวานของไทยติดอยู่หลายเมนูค่ะ ไปดู top 3 ขนมหวานยอดแย่ของโลกกันก่อนนะคะ อันดับแรกคือขนมขบเคี้ยวจากสเปนที่มีชื่อว่าเปลาดิยัสนะคะ ข้างในเป็นเม็ดอัลมอนด์ค่ะเคลือบน้ำตาล อันดับ 2 คือวุ้นเจลาตินจากสหรัฐ อันดับ 3 ซุปสตรอเบอรี่จากโปแลนด์ค่ะ ส่วนของไทยที่ติดยอดแย่คือสังขยาฟักทองติดอันดับ 19 ขนมหวานตระกูลทองอย่างทองหยิบก็ติดยอดแย่ค่ะ อยู่อันดับที่ 20 ขนมต้มยอดแย่อันดับที่ 68 จากตระกูลทองอีกตำรับค่ะฝอยทองติดยอดแย่อันดับที่ 81 ข้าวเหนียวสังขยายอดแย่อันดับที่ 94 ปวดหัวกับการจัดอันดับนะคะ อย่างว่าแหละค่ะเรื่องรสชาติเป็นรสนิยมส่วนบุคคล ซึ่งก็น่าจะคล้ายๆกับอาหารฝรั่งอย่างชีสนะคะ ทั้งเนยแข็งและเนยอ่อน บางชนิดก็มีกลิ่นที่ไม่ถูกจริตกับคนไทยค่ะ แต่เมนูจานเด็ดของไทยที่เพิ่งลงไปนี่ก็เป็นของโปรดของแอดเลยนะคะ โดยเฉพาะขนมพวกตระกูลทองทั้งหลาย ทางช่อง Terra Thai Siam อยากให้รัฐบาล และกระทรวงวัฒนธรรมเร่งดำเนินการขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกนะคะ เพื่อให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทย ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์และติดตามช่อง Terra Thai Siam ด้วยค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ